ขออัญเชิญเทวดลมงคลสวัสดิ์ จอมกษัตริย์ ปรีเปรมเกษมศรี เกิดเกียรติก้องพระปรีชาบารมี น้อมสดุดีองค์เหนือเกล้าเจ้าพระไทย ศิละการเทิดราชาภูวดล เฉลิมพระชนพรรษาสุภสมัย พระไตรรัตน์ อำนวยสวัสดิ์ คุ้มฉัตรชัย บันดาลให้พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าว่าที่ร้อยตรีสุรพงษ์จันทร์สุวรรณรองนายกสมาคมครัวเชฟจิตอาสา